สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการซีอานกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอบคัดเลือกประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แข่งขันระบบ ห้าใน เก้า เฟรมนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับ ชัวหยูลงเอาชนะเฮอร์ดอนพินฮี ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ลู่ขาวเทียนเอาชนะใบพัดสิริภาพรหรือใบพัดศรีราชา ห้าต่อสอง เฟรม แอนโทนีแม็กกิลเอาชนะชิงชื่อห่าว ห้าต่อศูนย์ เฟรม จิมมี่โรเบสันเอาชนะหวงเจียห่าว ห้าต่อหนึ่ง เฟรม นพพลแสนคำหรือหมูปากน้ำเอาชนะแอนดรูพาเจต ห้าต่อสาม เฟรม มาร์คเดวิสเอาชนะอิพลีสิงห์ชาดา ห้าต่อสาม เฟรม จูเลียนเลเคลิร์กเอาชนะเบนวูลัสตัน ห้าต่อสี่ เฟรม ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะมิเชลแมน ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ดีนยังเอาชนะโรเบิร์ตมิลกิน ห้าต่อสาม เฟรม ซือเจฮุยเอาชนะเจมมี่ไวท์ ห้าต่อสี่ เฟรม จัดทรัมป์เอาชนะแอนโทนีโควาสกี้ ห้าต่อสอง เฟรม เจอรี่วิลสันเอาชนะหลงเจอห่วง ห้าต่อสี่ เฟรม แอรอนฮิลเอาชนะคริสทอตเทน ห้าต่อสอง เฟรม สตีเฟนแม็กควายเอาชนะเคนโดเฮอร์ตี้ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งสนุกเกอร์รายการอู่ฮั่นโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอบคัดเลือกเป็นรายการเก็บคะแนนจัดขึ้นโดย World Snooker Tour ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ จะทำการแข่งขันรอบสุดท้ายระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน ชิงเงินรางวัลรวม เจ็ดแสน ปอนด์ แชมป์เก่ารายการนี้จัดทรัมป์เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ สิบต่อเจ็ด เฟรม แชมป์รายการนี้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ รองแชมป์รับเงินรางวัล หกหมื่นสามพัน ปอนด์ ตารางแข่งรอบคัดเลือกประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แข่งขันระบบ ห้าใน เก้า เฟรม มีดังนี้ครับ เริ่มกันที่คู่ที่หนึ่ง ช่วงหัวค่ำ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับ โปรไทยมีลงแข่ง สอง คนนะครับ เหอกัวเซียง พบกับใบพัดสิริภาพร ฟังเฉินยี่ พบกับมิงนัชรัตน์หรือมิงสระบุรี คริสเวกลิน พบกับมาไหหลง ฉีซือ พบกับเอียนเบิร์นส์ แซนเดอร์สันแลม พบกับหวงเจียหาว สือเจียฮุย พบกับกงเฉินจี้ สตีเฟนแม็กไฟพบกับเชิงกาไหว แอนโทนีแม็กกิล พบกับไซมอนแบรดเวล ริกกี้วอร์เดน พบกับมอสตาฟาดอแกม โรเบิร์ตมิลกิน พบกับฟารัตอาจิต จิมมี่เครก พบกับอัลฟี่เบอร์เดน แกรี่วิลสัน พบกับอเล็กซานเดอร์เฮอร์เซนบาเคอร์ แบร์รี่ฮอกกินส์ พบกับเจียงจุน แอรอนฮิล พบกับแอชลีย์คาร์ตี้ จอห์นฮิกกินส์ พบกับเบนเมอร์เทน จิมมี่โจนส์ พบกับฮาริส ทาเฮีย มาร์ควิลเลียมส์ พบกับอลันเทเลอร์ ร็อบบี้วิลเลียม พบกับไคลเกอร์บาสนี มาร์คเซลบี้ พบกับหลงเชอห่วง ชอนเมอร์ฟี่ พบกับไมเคิลโฮล โดมินิกเดล พบกับจิมมี่ไวท์ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ